สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ วันนี้พามาดูการทำงานของอ้วนแล้วก็คุณแม่วงเดือนอีกแล้วนะคะ การทำงานของเราวันนี้อาจจะดูมืดๆสักหน่อยนะคะ <laughs> มันกล้องไม่ค่อยดีอะค่ะ การทำงานของอ้วนวันนี้นะคะ ดูนั่งชิลมากเลยนะครับวันนี้ครับแดดร้อนเหมือนเดิมครับผม วันนี้วันศุกร์นะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ดูค่ะ ภาพอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่า กล้องเราไม่ดีด้วยเลยนะคะ เนี่ย พามาดูเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่ายังไงแม่ควานก็มาทุกวันอยู่แล้วค่ะ มากับควานไหมนะคะ ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะ ก็เลยอัดวิดีโอเพื่อให้ FC ได้ดูนะคะ ว่าในแต่ละวันอ้วนเป็นยังไงบ้างเนาะ นี่ค่ะ การทำงานวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ กินหญ้าแล้วก็กินต้นสับปะรดนะคะ ค่ะ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนที่ใหม่บ้างนะคะ จะได้ไม่เบื่อกัน หมายถึงอ้วนแล้วก็แม่วงเดือนจะได้ไม่เบื่อนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะสำหรับกำลังใจนะคะ ที่มีให้ช่องเราช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งคอมเมนต์แนะนำคอมเมนต์ชมคอมเมนต์ต่างๆนานานะคะ ทางเราต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนมากเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ <laughs> เราก็จะทำคลิป ก็จะถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนควานว่างควานไม่มีงานเยอะเกินไป ก็จะพาไปที่ใหม่ๆบ้างนะคะ ก็รอติดตามไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราไปนานๆนะคะ นี่ค่ะ กินต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็หญ้าค่ะ ควานไม้นะคะ ตัดมานะคะ วันนี้จะทำแบบเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ มันคลิปมัน FC บางคนอาจจะเบื่อนะคะ เพราะว่ามันแบบเดิมๆซ้ำๆเดิมๆอะค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แม่ควานก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ ในเมื่อพี่ควานควานไม้กับควานสอนนะคะ เขาทำงานเนาะ โครงการเราทำงานมาแบบนี้ แม่ควานก็ได้แค่ถ่ายแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้มี location อะไรใหม่ๆให้ดูเลย ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ย อาจจะเบื่ออะไรกันนะคะ เพราะว่ามีแต่แบบเดิมๆนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็ต้องขออภัยอย่างมากนะคะ แต่ด้วยงานที่มาแบบนี้แม่ควานก็นี่ค่ะ ดูความดื้อของอ้วน <laughs> ช้างแดงนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ดูเอ้ยสนุกไหมคะบุญเหลือทำอะไรอ่ะ จะปีนเขา โอ้ย จะปีน มันเป็นคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นแอ่งนะคะเนี่ย ดูอ้วน จะไป <laughs> อ้วนมันดื้อจริงๆเลยนะคะ ดู โอ้ย ถ้ากลิ้งลงมาทำยังไงนั่น โอ้ย อ้วนไอ้อ้วน โชว์ของลับด้วยนะคะเมื่อกี้นี่ มันกึ่งแดดกึ่งร่มอะค่ะ อยู่ในร่มเนาะ แล้วทีนี้กล้องเราก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรนะคะ <laughs> ก็เลยภาพมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยชัดนะคะ มืดๆ แดดจ้าๆ มืดๆบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ดูหน้า <laughs> หน้าอ้วน คุณแม่วงเดือน คุณแม่วงเดือน คนเอ่ย คุณแม่วงเดือน คุณแม่แสนสวยของอ้วนบุญเหลือของเรานะคะ ดูหน้า โอ้ย เหมือนไปเล่นสงกรานต์มาเลย โดนแป้งแดงเนี่ยค่ะ ถ่ายจากมุมข้างบนนะคะเนี่ย มันเป็นคล้ายๆแบบนี้นะคะ ให้เขาอยู่ทางด้านล่างบ้างนะคะ อ้วนอยู่ไหนก็ได้หมดนะคะ ดูเล่น เด็กน้อย เล่นอะไรเนาะ บุญเหลือนะคะ บุญเหลือ โกงดากให้แม่ดมอีกแล้ว ดู ไม้เรียวแม่สั่นละ ไม้เรียวในมือแม่สั่นละ จะตีดากคนดี เอ้ย ตีดากช้างน้อยดีไหมเนาะ ดูทำท่านะคะ น่ารักน่าตีนะคะ <laughs> ก็ถ่ายอยู่แถวบริเวณสระแดงนี่แหละค่ะ แต่เปลี่ยนมุมใหม่นะคะ เดี๋ยวถ้าถ่ายแต่มุมซ้ำๆวิดีโอจะไม่ผ่านนะคะ เดี๋ยวต้องเสียเวลามาถ่ายใหม่อีกนะคะ ทางหมายถึงส่งทางโครงการนะคะ ดูอ้วน เดี๋ยวเราก็จะพาเขาขึ้นให้เขาเดินขึ้นมาทางนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเอาไปผูกไว้ที่กกหลักของแม่วงเดือน แล้วก็ให้อ้วนกลับบ้านนะคะ อาบน้ำแล้ววันนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนอาบน้ำนะคะ บางทีแม่ควานก็มาช้านะคะ ไม่ได้มาพร้อมกับควานไม้นะคะ ก็ได้ภาพบ้างไม่ได้ภาพบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ขึ้นมาแล้วนะคะ ดูอ้วน โอ้ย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 ลูกชาย ไม่ระวังเลยนะคะ ก็เพลง เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เราอยู่ข้างบนนะคะ เขาอยู่ข้างล่างค่ะ <laughs> ช้างป่าหลงทางนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย